สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพาณิชย์สร้างสรรค์ครับผมสุรนันท์เวชชาชีวะเป็นผู้ดำเนินรายการ รายการพาณิชย์สร้างสรรค์เป็นรายการที่สนับสนุนโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับและออกอากาศทาง MCOT 1 หรือ True Vision 98 โดยกระทรวงพาณิชย์มีความตั้งใจว่าอยากจะให้รายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารความเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจโลกการพาณิชย์ของไทยรวมทั้งมุมมอง ในจากผู้ที่เกี่ยวข้องในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะด้านนโยบายด้านฝ่ายข้าราชการประจำฝ่ายเอกชนหรือนักวิชาการ แน่นอนนะครับในการพาณิชย์ของไทยนั้นมีหลายมิติและวันนี้เราก็จะคุยกันในมิติหนึ่งนะครับเรื่องของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องใหม่นะครับสำหรับเมืองไทยทั้งที่เมืองไทยเนี่ย ผลิตแล้วก็ค้าขายสินค้าเกษตรมายาวนานนะครับแต่เรื่องของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าที่เป็นทางการนั้นเพิ่งมาได้ประมาณ 6-7 ปีนี้เองนะครับวันนี้ผมอยู่กับดร.นิทัศน์ ภัทรโยธินนะครับผู้จัดการตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ผมพูดถูกใช่ไหมครับเพิ่งจริงๆผมตอนแรกผมเข้าใจผิดด้วยครับนึกว่า 4-5 ปีเท่านั้น 6-7 ปี 7 ปีแล้วใช่ไหมครับ
7 ปีแล้วครับจริงๆเนี่ยเราพระราชบัญญัตินี้ออกมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับ
42ครับ
เราซื้อขายครั้งแรก 2547 นะครับ 28 พฤษภาคม 2547 นะครับ
มันก็ใช้เวลาจริงๆแล้วต้องกลับไปเพราะจริงๆหลายคนยังไม่เข้าใจ
ครับ
คนที่อยู่ในวงการเกษตรวงการพาณิชย์ค้าขายเนี่ยเริ่มรู้
เริ่มรู้บ้างแล้วครับ
แต่ประชาชนทั่วไปก็ยังงงๆเอ๊ะ จริงๆบางทีเมื่อกี้ยังบอกท่านเลยบอกว่ารู้จักตลาดทองมากกว่า
ครับ
ตลาดทองล่วงหน้ามากกว่าแต่ตอนนี้จริงๆแล้วแนวคิดมันคืออะไรครับ
ครับคือแนวคิดก็คือเราเห็นภาพว่านะครับว่าตลาดสินค้าเกษตรเองนะฮะมีความผันผวนตลอดเวลาเลยราคานะครับคนที่อยู่ในภาคการเกษตรเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาวิธี
ครับ ครับ
นะฮะด้วย วิธีการต่างๆนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการที่ว่าสร้างไซโลสร้างยุ้งข้าว
ครับ ยุ้งข้าวยุ้งฉางครับครับผม
หรือฉางอะไรต่างๆนะฮะ รวมกระทั่งแต่ว่าจริงๆแล้วเองเนี่ยพวกนั้นเองเป็นค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นในการบริหารจัดการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยง
ครับ
นะฮะทีนี้เราก็บอกว่าเรามีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะฮะในกลไกตลาดโลกเลยนะครับก็คือตัวของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าเนี่ยนะครับว่าเขาสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยมาใช้ในการบริหารจัดการต้นทุนได้นะครับทำให้ไอ้เรื่องของความเสี่ยงเองเนี่ยที่มันเป็นต้นทุนของเขาอยู่เองเนี่ย
ครับ ฮะ
สามารถจะลดลงได้
หมายความว่าไงครับหมายความว่าผมสามารถรู้ราคาล่วงหน้า สมมติผมผลิตอะไรดีอ่ะท่านยกตัวอย่าง
เอายางก็ได้ครับยาง
ยางก็ได้ง่ายยางตอนนี้ขายกันดีอยู่
ครับใช่ครับ
ฮะสมมติผลิตยาง
นะครับ ครับ
แล้วผมไม่แน่ใจว่าผมจะขายได้ราคาเท่าไหร่หรือเปล่า
ครับใช่ฮะเพราะว่า
ฮะ
วันที่เราผลิตเนี่ยเราไม่รู้ว่าไอ้วันที่ของออกเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะอย่างข้าวเนี่ยใช้เวลาตั้ง3 เดือนกว่าจะของจะออกเนี่ยนะ
ครับ ฮะ
วันที่เราปลูกเราไม่รู้ว่าของออกมาราคาจะเท่าไหร่ถูกไหมครับ
อืมอืม
อันนี้เราก็สามารถจะล็อกราคาไว้ได้เลยเราไม่มากกว่าแค่รู้นะฮะเราสามารถจะไปล็อกเลยบอกว่าเราอยากได้ราคานี้นะผมอยากจะขายราคานี้ผมอยากจะซื้อราคานี้นะแต่ว่าอีก3
อืม อืม อืม
เดือนแล้วค่อยมาส่งมอบรับมอบของกัน
ในราคานี้
ในราคาที่ว่ากันเลยครับ
อืมเพราะฉะนั้นผมจะเอาไม่รู้เกวียนละกี่หมื่นผมไปบอกได้
คราวนี้ถ้ามีคน
คงไม่ได้ขายกันเป็นเกวียนอย่างนั้นนะแต่ว่าทำนองนั้นอ่ะใช่ไหม
คราวนี้ก็ถามว่าไอ้ที่ตั้งราคาไว้มีคนซื้อไหมถ้ามีคนซื้อก็โอเคหรือว่าถ้าเราอยากจะซื้อมีคนขายไหมที่ราคานั้น
อืม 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 ฮะ
ถ้านั้นก็ล็อกราคากันเลยแต่ล็อกราคาวันนี้เพื่อส่งมอบรับมอบ1
อ๋อ
เดือน2 เดือน3 เดือน
เอายางตอนนี้เท่าไหร่ยางตอนนี้
นะ ตอนนี้ประมาณ139ถึง 140 บาทครับ
มันราคาดี ราคาดีแล้วถ้าเกิด
ต่อกิโลกรัมนะฮะต่อกิโลกรัม
สมมติผมเริ่ม ปลูกเริ่มกรีด เริ่มอะไรออกมาเนี่ย
ครับ
อีก3 เดือนผมบอกขอ160ได้ไหม
ก็ถ้าเผื่อมีคน ซื้อ
ผมตั้งได้
ตั้งได้ครับคราวนี้ต้องถามว่าเราให้เปิดโอกาสเราเป็นตัว
อ
คนกลางตัวตลาดเป็นคนกลาง
ืมอืม
เราไม่มีหน้าที่ไปซื้อไปขาย
ตลาดไม่ได้ซื้อเองโอเค
ไม่ได้ซื้อเองครับแต่เพียงแต่ว่าเราเป็นที่ให้คนเนี่ยหลายๆคนนะฮะเข้ามาซื้อมาขาย
ครับ อืม
ผ่านเรา
อ๋อ
เราสร้างกลไกการซื้อขายขึ้นเรียกว่าสัญญาซื้อขายล่วงหน้า
อ๋อของด็อกเตอร์ก็เหมือนกับคล้ายๆตลาดหลักทรัพย์อะสิ
ครับตลาด
คือตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ซื้อขายเองแต่เป็นเวที
ไม่ได้ซื้อขายครับ ครับเป็นเวทีให้เขา
อย่างสมมติท่านผู้ชมที่เล่นหุ้นเนี่ยหรือลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไหนเล่นหุ้นมันดูนั่นไปหน่อยนะลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ผมอาจจะบอกว่าหุ้นผมซื้อมา3 บาท
ครับ
ผมไปตั้งขายที่5 บาท
ก็ได้
ใน2-3 วันเนี่ยผมบอกโบรกเกอร์ผม
ครับ
ถ้ามีคนซื้อก็หมายความว่าซื้อไป
ครับ
ก็คล้ายๆกันใช่ไหม
ครับแต่ว่าของตลาดหลักทรัพย์มันเป็นเขาเรียกว่าตลาดปัจจุบัน
อ๋อตลาดปัจจุบัน
นะครับเพราะว่าเขาซื้อขายรับมอบส่งมอบกันภายใน 2-3 วันเอง
2-3 วันอ่ะมันสัญญามันหมุน
ของเราว่าเป็นรายเดือน
อ๋อ
1 เดือน2 เดือน3 เดือนตอนนี้ของเราเนี่ยอย่างยางนะวันนี้เนี่ยเรามีตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกรกฎาเลย7
ฮะครับ
เดือนล่วงหน้าเลยนะครับตอนนี้คนก็บอกว่าสมมุติว่าเราเป็นเกษตรกรหรือเราเป็นผู้ประกอบการเองเนี่ยนะครับเราบอกว่าผมอยากจะขายยาง
อืม อืม ครับ ครับ
บอกเห็นยางตอนนี้140 บาท
อืม
อีก3 เดือนข้างหน้าเองเนี่ยอาจจะเปิดหน้ากรีดนะราคาอาจจะลงได้
อืม อ๋อคนของเยอะขึ้น
ของเยอะขึ้นเนี่ยนะฮะอันนี้ผมก็ ขอบขายไปเลยบอกว่าผมอยากให้140 บาทเนี่ยอยู่กับผมนานๆนะพูดง่ายๆ
อยู่อีกสัก2-3 เดือน
นะครับผมก็
อ่า
ว่าไปเลยผมก็ขายเพราะว่าราคานี้ผมก็ถามว่าต้นทุนผมเท่าไหร่
ครับ
ถ้าต้นทุนผมวันนี้เนี่ยเกษตรกรต้นทุนประมาณ45-50 บาทต่อกิโลกรัมใช่ไหมครับถ้าอย่างนี้ผมบอกผมขอ150
อืมอืม อืม
บาทเนี่ยนะฮะกำไร100 บาทเลย
อืม
นะไล่ไปเลยอย่างนี้ก็ได้
อืม
นะครับแล้วผมก็สามารถจะล็อกราคาไว้ได้ล่วงหน้า
แต่เงื่อนไขนั้นคือต้องมีคนซื้อ
ต้องมีคนซื้อครับ
ถ้ามันไม่มีคนซื้อทำไงก็คือก็เจ้ากันก็หายกันไป
ก็คือ ต้องถามต่อไปว่าเอ๊ะกลไกตลาดเป็นยังไงเพราะเราเองเนี่ยเราพูดถึงกลไกตลาดว่า
อืม
ตอนนี้เนี่ยภาวะของราคาที่เราสะท้อนออกไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุปสงค์และอุปทาน
ครับ อืม
ของตลาด
อืมอืม
นะครับ ว่าตอนนี้อย่างตอนนี้ของมีความต้องการมากในเรื่องของยางพารา
ครับ
ข้าวเองก็มีความต้องการมากนะครับข้าวตอนนี้ก็เข้าไป15
อืมอืม
บาทต่อกิโลกรัม
อืม
นะครับดังนั้นเองเนี่ยตอนนี้ก็คือว่าคนที่เข้ามาขายเองก็ตั้งราคาเข้ามา
อืม
ทีนี้ก็ถามว่าแล้วกลไกนี้ทำให้คนซื้อเขาอยากซื้อไหมถ้าคนซื้อเขาอยากซื้อเขาก็เข้ามาซื้อ
สมมติผมเป็น เจ้าบริษัทยางรถยนต์ใหญ่ของโลกผมอาจจะบอกว่าผมอยากซื้อยาง
ครับ ใช่ครับ
ผมจำเป็น
ครับ
ผมก็มาดูตรงนี้
ครับ
ถ้าเกิดราคา150 บาทผมเอาผมก็ซื้อเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับว่า
อืม
ทางจีนเองมีการขยาย อุตสาหกรรมรถยนต์นะมีความต้องการใช้ยางล้อรถมากขึ้นราคาอาจจะขึ้นไปได้ถึง160
ฮะ ฮะ
บาท170 บาทก็ได้เขาก็กลัว
อืมอืมอืม อ๋อผมพูดแต่ถ้าผมอยู่ในอุตสาหกรรมที่ผลิตเอายางไปผลิตอย่างอื่น
ฮะ
ผมก็คุมต้นทุนผมได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่กัน
ผมก็รู้เลยว่า140หรือ150 บาท3 เดือนเนี่ยผมได้ของ
ใช่ครับ
ในราคานี้
เราพอใจกันยังไงใช่ไหมครับคนขายพอใจเท่าไหร่คนซื้อพอใจเท่าไหร่
อืมอืม อื
ก็มาเสนอราคาตั้งราคาในตลาด
มอื มอืม
แล้วให้กลไกตลาดเองเพราะเราจะมีราคาให้เรียงให้ทราบว่า
อืม
มีคนเสนอซื้อเสนอขายเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ก็เห็นกลไกของราคามันทำงานว่า
อืม
ตอนนี้มีคนอยากจะขายให้คุณเท่านี้มีคนอยากจะซื้อให้คุณเท่านี้ใช่ไหมฮะแล้วคุณอยากจะซื้อจะขายเขาเท่าไหร่
อืมอืม แต่ถ้าเกิดผมกับด็อกเตอร์สมมติด็อกเตอร์เป็นคนขายผมเป็นคนซื้อเรารู้จักกันซี้กันทำธุรกิจกันผมก็ไม่ต้องพาผ่านตลาดก็ได้สิ
ก็ทำได้ครับแต่ว่าขณะเดียวกันเองเนี่ยกลไกราคาเองก็จะบอกว่าทั้งสองฝั่งเองก็ยังมีความเสี่ยงเพราะว่า
อืม
ผมก็อยากจะขายในราคาถ้าผมเป็นคนขายผมก็อยากจะขายราคาสูง
อืม
นะฮะถ้าเป็นคนซื้อท่านก็อยากจะซื้อราคาต่ำใช่ไหมครับ
อืม มันอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนใช่ไหมฮะอันนี้เราพยายามจะบอกว่านี่คือกลไกราคาที่มันเกิดจากอุปสงค์อุปทานของแต่ละเวลา
เออฮะ อืม อืม
เนื่องจากว่าในแต่ละวันนะข้อมูลข่าวสารมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม ครับครับ
นะครับข้อมูลข่าวสารตัวนั้นแหละคือตัวที่มาช่วยในการกำหนดราคา
อืม อื
นะครับดังนั้นคนก็จะรับข้อมูลข่าวสารพวกนี้แล้วก็มองไปภาพข้างหน้าว่า
ม อืม
เขาคาดการณ์ว่าราคามีแนวโน้มจะไปทางไหนจะขึ้นหรือจะลง
มันซับซ้อนมากไหมดรผมเองก็ไม่แน่ใจผมไม่ได้ค้าขายตรงนี้
นะ
ผมจะรู้ได้ไงว่าอีก2 เดือน3 เดือนความเสี่ยงผมอยู่ตรงไหน
ครับก็
มันจะบอกเลยเหรอตัว ละตลาดในฐานะเจ้าของที่ข้อมูลเข้ามานี่มันจะบอกผมได้เลยเหรอ
อันแรกเลยเนี่ยนะครับก็คือว่ากลไกราคามันทำงานตามฤดูกาลอยู่แล้ว
ฮะ โอเค
นะครับของมันออกมาช่วงไหนของมันขาดช่วงไหนอะไร
อืม ของเยอะก็ราคาถูกลง
ใช่ไหม
ของน้อยก็ราคาแพงขึ้น
ช่วงเก็บเกี่ยว
หลักเศรษฐศาสตร์ง่ายๆ
ช่วงเก็บเกี่ยวใช่ไหมของก็จะถูกใช่ไหมครับช่วงนี้ของหมดจากตลาดไปแล้วของก็จะแพงใช่ไหมครับ
อืม ครับผม อืมอืม อืมอืมอืม
กลไกฤดูกาลอย่างนี้ทำงานอยู่แล้วทีนี้ต่อมาคือเรื่องข้อมูลข่าวสารอื่นๆยกตัวอย่างเช่นว่าราคาน้ำมัน
อืม อืม ครับ
นะครับความต้องการของต่างประเทศ
อืม
ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในทั่วโลกนะฮะ
อืม อืมอย่างน้ำท่วมยางขึ้นราคาเพราะน้ำท่วม
สิ่งเหล่านี้ อย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าที่ทาง
ฮะ
น้ำท่วมปากีสถานใช่ไหมฮะ
ครับอืม
ก็เกิดว่าไอ้พวกธัญพืชหายไปคนก็มามองไอ้ข้าวเป็นธัญพืชตัวหนึ่งนะ
อืม ครับ
ข้าวก็น่าจะราคาขึ้น
อ
อย่างนี้เป็นต้นืนะฮะดังนั้นคนก็ใช้ข้อมูลข่าวสารพวกนี้นะครับแล้วก็แปลงข้อมูลข่าวสารนั้นกลับมาเป็นราคาว่าราคาควรจะไปในทิศไหน
ม ฮะ ถ้าฟังอย่างนี้ความเสี่ยงส่วนหนึ่งผมก็พอเดาได้นะ ความเสี่ยงตามฤดูกาลเนี่ย
ครับ
ผมถ้าเกิดปกติผมก็พอรู้ว่าโอเคฤดูนี้มันเป็นอย่างนี้ราคามันน่าจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ผมกำหนดได้แต่บางความเสี่ยงบางตัวผมไม่มีทางรู้เลยเนี่ย
ใช่ครับคราวนี้เรา
อุทกภัยอย่างเงี้ย
แต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยเราสามารถที่จะป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้ระดับหนึ่งนะฮะก็คือว่าแทนที่ถ้าผมเป็นคนซื้อผมก็กลัวของราคาจะขึ้น
อืม ครับ อืม อืม อืม
ผมบอกเอ๊ะราคานี้ผมโอเคแล้วนะ
อืม
ผมล็อกราคาไว้เลยหรือนะครับ
อืม
ผมไปเจออย่างนี้ว่าผมเป็นผู้ส่งออกข้าวนะฮะผมก็บอกว่าผมไปทำราคาตกลงกับเขาไว้อย่างนั้นบอกว่าอีกนะ
ฮะ ครับ อืม
อีกสัก2 เดือนนะผมจะส่งข้าวให้คุณนะ
อืม อืม
ผมรู้ราคาปลายทางแล้ว
อืม
ผมก็มาล็อกราคาต้นทางซะ
อืม
ว่าข้าวในประเทศไทยเท่าไหร่ที่ผมจะซื้อ
เข้าใจแล้ว
ผมก็จะเห็นกำไรชัดเจนเลยสำหรับข้าวล็อตนี้เลย
ครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นในโลก ผมก็รู้ผมได้ราคานี้
ผมได้ราคานี้ผมได้กำไรข้าวก้อนนี้แน่ๆข้าวกองนี้แหละ
อืม กองนี้ได้แน่
จบเลย จบแล้วใช่ไหมผมก็ไปทำกองอื่นๆต่อไปของผมื
เออ อ มก็
ใช่ไหม
เราผมก็คำนวณกระงบกระแสเงินสดผมได้ต้นทุนผมได้ผลไปเรื่อย
ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อว่าไม่ใช่ตลาดล่วงหน้าเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมฮะ
ๆอืม อืม
ภาวะความเสี่ยงนี้จะอยู่ตลอดเลยบางทีสมมุตินะฮะเราเคยเจอเมื่อปี51ว่าผู้ส่งออกไทยเนี่ยทำสัญญาขายข้าวไว้ล่วงหน้านะครับปรากฏว่าพอเดือนธันวาปั๊บนะครับข้าวตลาดโลกหายเนื่องจากว่าเกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทั่ว
ครับ อืม อืมอืม
ยกเว้นไทยนะฮะ
อืม
ประเทศอื่นๆเลยทั้งประเทศนำเข้าและประเทศส่งออก
โดนมีอยู่ปีนึงโดนหมดเลยอันนั้นแหละปีนั้นแหละฮะ
นะครับนะฮะ
ฮะ
โดนไปถึงพม่าเลยเวียดนามก็โดนพม่าโดนฟิลิปปินส์โดนอินโดโดนหมดเลยนะครับ
เวียดนามก็โดนใช่ไหมอ่าฮะ ครับ ครับ มีเราโชคดีอยู่อ่า
ปรากฏว่าราคามันขึ้นไปเพราะว่าทุกคนในตลาดโลกต้องการข้าวเรา
ครับ
ผลก็คือว่าผู้ส่งออกเองเกิดขาดทุนทันทีเลย
อืม
เพราะว่านี่คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นที่เขา
เพราะเราไม่ได้ล็อกราคาไว้
ไม่ได้ล็อกราคาไว้
อื
นะครับแต่ถ้าเกิดเขาล็อกราคาไว้เองเนี่ยปัญหานี้จะไม่มี
ม อืม แล้วล็อกราคาแล้วมันมีของส่งหรือเปล่า
ก็มีครับมีครับมีครับเพราะว่ามันก็ต้องหมุนราคากันไปเรื่อยๆนะครับว่า
อืม อ๋อ
คือ
ฮะ
ในตลาดโลกเราบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ไม่มีของนะฮะแต่ที่ราคาเท่าไหร่นั่นเอง
ฮะเพราะ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นผมก็แน่ใจว่าราคานี้ผมได้ของ
ได้ของแน่นอน
แน่นอน
ครับ
ไม่มีใครมาเบี้ยวผมได้
ไม่มีครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยในส่วนของตลาดที่เป็นคนดูแลให้
ต้องเซ็นสัญญาเลยไหมครับ
เรา
เดี๋ยวผมถามแบบคนไม่รู้นะเออ
ระบบ ครับ คือเราใช้วิธีการซื้อขายแบบ เรียกว่าอิเล็กทรอนิกส์
ครับผม
นะครับดังนั้นเองเนี่ยตัวสัญญาเองเนี่ยเป็นสัญญาโดยการทำสัญญาพ่วงกันมาเป็น
อืมอืม โอเค
ทอดๆระหว่างโบรกเกอร์กับลูกค้าลูกค้ากับตลาดอย่างนี้เป็นต้นนะครับดังนั้นเองเนี่ยลูกค้าสั่งออเดอร์ผ่านนะฮะโบรกเกอร์ส่งคำสั่งเข้าตลาดปั๊บ
ฮะ ครับ อืม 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 อืม
เมื่อเกิดการจับคู่ข้อผูกพันก็เกิดขึ้นตามสัญญาเป็นที่เป็นลูกโซ่
อืมเอางั้นก็ดีกว่าผมรู้จักกับด็อกเตอร์และเซ็นกันเองอีก
ครับก็ง่ายกว่าเยอะฮะแล้ว
ใช่ไหมเพราะถ้าเซ็นกันเองอาจจะเบี้ยวกันได้แต่ว่านี่ตลาดคุมให้
ใช่ครับแล้วเรามีระบบป้องกันความเสี่ยงในเรื่องของการบิดพลิ้วต่างๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการวางเงินประกันความเสี่ยงนะครับว่าถ้าเผื่อว่าเกิดการบิดพลิ้วขึ้นนะครับเราก็จะเอาเงินของคนที่บิดพลิ้วเนี่ย
อืม อืมอืมอืม ฮะ ฮะ อืม
ไปชดเชยให้คนที่เขาทำถูกต้อง
อืม อืมใครค้าขายได้บ้างครับ
มันมีคนอยู่2กลุ่มในตลาด
อืมอืมอืม
นะครับคนกลุ่มแรกคือคนที่อยู่ในวงการค้าสินค้าเกษตรหรือว่าการผลิตสินค้าเกษตร
อย่างผมเป็นพ่อค้าข้าวอยู่แล้วเป็นพ่อค้ายางอยู่แล้วนี่ก็ได้
ได้เลยครับ
ฮะ
นะครับ
ต้องมาจดทะเบียนกับท่านไหม
ไม่ต้องครับไปแต่ไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์
อ๋อโอเคก็คล้ายๆผมไปซื้อขายหุ้นเหมือนกัน
คล้ายๆกันครับ
คือมีโบรกเกอร์
ครับมีโบรกเกอร์แต่โบรกเกอร์ที่ขึ้นทะเบียนกับเรานะฮะ
อ่า ฮะ ขึ้นทะเบียนกับท่าน
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะกำกับดูแลโบรกเกอร์ให้ไม่ให้เขาบิดพลิ้วอะไรกับเรานะครับ
ฮะ อืมอืม อืมเพราะฉะนั้นผมเซ็นตรงนั้น
ครับ
ผู้ที่อยู่ในวงการอืม
พวกคนกลุ่มนี้ก็คือว่าพวกนี้ไม่ชอบความเสี่ยง
อืม
นะฮะอย่างที่ผมเรียนนะว่าความเสี่ยงมันเป็นต้นทุนของเขา
เพราะนักธุรกิจไม่มีใครชอบความเสี่ยง
นะครับใช่ไหมฮะ
<laughs> ฮะ
อะไรที่มัน
ฮะ
ง่ายๆตรงไปตรงมานะฮะชัดเจนอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
ฮะ ฮะ อ่าฮะ ครับครับ
นะครับคนพวกนี้ไม่ชอบความเสี่ยงเขาก็จะมาใช้ตลาดในการล็อกราคาไม่ว่าจะฝั่งซื้อหรือฝั่งขาย
อืม อันนี้คือผู้ค้าขายส่วนหนึ่งฮะ
นะครับคราวนี้ก็มีคนที่ชอบความเสี่ยงคนกลุ่มหนึ่ง
อืม
เราเรียกว่านักลงทุน
อืม
นะฮะคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นคนที่รับถ่ายโอนความเสี่ยงจากคนที่ไม่ชอบความเสี่ยงผู้ประกอบการเหล่านี้
อืมอืม
นะครับ ไปโดยเขาบอกว่าหาประโยชน์จากความต่างราคา เพราะราคามันแกว่งทุกวัน
อ๋อทำได้เหมือนกัน
ดังนั้นเองเขาก็จะเข้าเข้าออกออกตลาดอยู่ตลอดเวลาเลยคนพวกนี้
ฮะ อ๋อพวกนี้ก็เหมือนกับพวกเล่นหุ้นรายวัน
ทำนองนั้นครับ
อืม
ทำนองนั้นนะฮะพวกนี้เขาจะลงไปทุกที่
อืมอืม อืม
นะครับรวมทั้งในเทรนของเราด้วย
อืม แล้วมันจะหากำไรได้ไงก็ผมล็อกกับในกอไว้แล้วว่าราคา
ดังนั้น แปลว่า information หรือข้อมูลข่าวสารแต่ละวันมันเปลี่ยนไปดังนั้นเองวันนี้เขาขายไว้พรุ่งนี้ราคาลงเขาได้กำไรเขาก็ออกจากตลาด
อืม แล้วเขาซื้อจากสัญญาผมหรือซื้อจากอะไรฮะ
เขาก็ไปทำกับคนอื่นใครที่ถือสัญญาไว้นะฮะ
อืม
เมื่อถึงเวลาปั๊บก็ได้รับการส่งมอบเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นว่าสมมุติว่าผม ขายให้คุณสุรนันท์
อืม
นะครับแต่ว่าปรากฏว่า
อืม
ถึงเวลาปั๊บเนี่ยผมไปซื้อออกอีกข้างหนึ่งเพื่อว่าออกจากตลาดแต่ว่าคุณสุรนันท์อยู่กับที่ดังนั้นผมต้องไปทำกันในกอ
อืม
คนที่3 ใช่ไหมฮะดังนั้นผมก็ไปทำกับคนที่ 3งั้นเมื่อถึงเวลาปั๊บเนี่ยนะครับท่านอยากได้ของท่านก็ได้ของตามเวลา
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าถือ
อืมอืม